ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม RACHA CAPz ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกล้งคนนะครับ โดยการปลอมตัวเป็นบอส dummy นะ เป็นแบบว่า Jotaro Dummy ที่แบบว่าเขาอัปเดตมาใหม่ แต่ที่จริง in the JoJo Game เนี่ยเขาไม่มีให้ตีบอสอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเพิ่มมาเองนะ อันนี้ก็คือจะเป็นรหัสหลักของผมนะครับทุกคนนี่นะครับก็อันนี้คือรหัสหลักของผมนะ แต่ว่าผมตั้ง display นี้เป็น Kujo 130 HP แล้วก็แต่งตัวเป็นโจทาโร่อย่างนี้นะครับทุกคน เป็นไงเหมือนบอสไหม อันนี้คือรหัสสำรองผมนะ ก็นี่นะครับทุกคน dummy ปกติเนี่ย 130 HP 3 130 HP 2 อะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือจะเป็น stand dummy หรือว่าจะเป็น blocking หรือว่าจะเป็น Infinity HP อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยทำให้มันเก๋กว่านั้นก็คือทำเป็นแบบว่าเป็นบอทนะครับทุกคน เป็นแบบว่าบอสโจทาโร่นะ คือแบบว่าใครที่มาตีปุ๊บผมก็จะทำการ ฆ่าเขานะครับทุกคน เป็นไง โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วคือแบบว่าไอบอทโจทาโร่เนี่ยครับผมก็จะเวลามันตายเนี่ยผมก็จะให้มันรีบวิ่งมาอยู่รอบๆตรงนี้นะครับทุกคน อยู่รอบๆสนามพลุนะ ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ถ้าผมตีปุ๊บ ผมก็จะให้เนี่ยรหัสหลักของผมก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วนี้ก็วิ่งไล่ฆ่าอะไรต่างๆนานาจนมันตาย แล้วทีนี้พอเขาตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวสมมุติว่า reset แล้วเขาตายนะ สมมุติว่าศัตรูตายปุ๊บ ผมก็จะให้บอทยืนอยู่นิ่งอย่างนี้แหละครับ แล้วพอใครมาตีอีกเนี่ย ผมก็จะทำการฆ่าเขาอีกนะครับทุกคน เป็นไง แล้วทีนี้แบบว่าผมว่าผ่านไปแค่1นาที ผมว่าผมน่าจะโดนลุมทั้งเซิร์ฟแหละครับทุกคน เอาล่ะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มาประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีใครมาตีผมไหม แล้วก็จะคิดว่าผมเป็นแบบว่าดัมมี่จริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูเลย เฮ้ย คนนี้จะมาตีเปล่า นี่ ฮ่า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 
裁くのは俺のスタンドだ。
โอ้ชิต มา โอ้ มันมีคนมาช่วยอ่ะ อะไรวะ มีคนมาช่วย โอ้โห อยู่ดีนี่ก็มาสตันเฉยเลย จริงๆผมฆ่าได้แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอให้มันมาตีเราต่อ โห ถ้าเมื่อกี้มันไม่มาสตันนะ ผมแบบว่าคงจะฆ่าได้แล้ว นี่มาละ มาละ มา
やばいかもな。
<laughs> เอ้ยมา เฮ้ย นี่วะ <laughs> เรียบร้อย
裁くのは俺のスタンドだ。
เรียบร้อยแตกไปหนึ่งแล้วครับทุกคน ไหนดูดิจะมีใครมาอีกไหม <laughs> ไอ้นั่น จากตอนแรกที่มันจะฆ่าผมแล้วดูดิมันวิ่งหนีไปด้วยละ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอเหยื่อคนต่อไปเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไง <laughs> เอ้ย เห็นไหมครับทุกคนมันเริ่มหัวร้อนละ
当たるとやばいかもな。
<laughs> นี่มา ไม่ยังเปรี้ยวอยู่เลยไม่ใช่เหรอ <laughs> มา มันเริ่มถอยหลังอ่ะ โอ้โห โหดูทุกคนดูมันถอยหลัง ได้ งั้นคราวนี้ผมเอาจริงก็ได้ อ่ะงั้นคราวนี้ผมไม่อ่อนให้ละ เดี๋ยวดูได้เลย เดี๋ยวมันจะตายนี่อีกไม่ช้า ถ้าเกิดมันมาตีผมอีกนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่ามัน ถ้าเกิดมันแบบหัวหมอจะใช้ The Hand กด ulti อะไรอย่างเงี้ย คือผมก็จะกด C ฆ่ามันนะครับทุกคน เพื่อที่ผมนั้นจะได้ไม่ตาย คือแบบว่าบอทสามารถรับรู้ได้ นั่นแหละ มาดิ ชิวๆ
当たるとやばいかもな。
โอ้โห นี่เปรี้ยวมากใช่ไหม เปรี้ยวมากใช่ไหม ทำไมมันแหลกๆจังวะ <laughs> มันเริ่มคิดว่าผมเป็นบอทด้วยเนี่ย <laughs> คุณจู130 HP บอสของจริง บอกแล้วว่าอย่าให้เอาจริง ไหนมันชื่ออะไร President <laughs> มันพิมพ์อะไรด่าเปล่าวะ อ๋อ นี่มันพิมพ์ again good game อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันคุยกับคนอื่น แล้วเรารอดูมันต่อ นี่มาแล้ว ดู มันจะหัวหมอกด ulti แน่ๆ แต่ว่าไซค์ไม่มีวันหรอก เพราะว่าบอทตัวนี้ฉลาดยังไงล่ะ ลองกด ulti ดูดิ บอทตัวนี้ฉลาดนะ บอกไว้ก่อนเลย ลองกด ulti ดู รอ cooldown อยู่สินะ มันได้ตายแน่ <laughs> นี่ <laughs> โคตรยอดสอนอ่ะ <laughs> เป็นไงครับทุกคนบอทโคตรฉลาดอ่ะ ผมว่าแล้วว่ามันต้องมีคนหัวหมอทำอย่างนี้ ตอนแรกนะครับ ก็มีคนกด ulti ผมก็ตายอย่างนี้แหละ ตอนนี้ผม test ตอนแรกนะ แต่ว่าผมจะแบบทำให้แบบว่าบอทดูฉลาดขึ้น อ๋อ มันจะกด ulti ใส่ผมว่างั้นเถอะ ไว้สเน็กอะนะ มาอีกละ อะไร
当たるとやばいかもな。
โอชิต อะไร อะไร
当たるとやばいかもな。
คิดว่าเปรี้ยวมากเหรอ <laughs> เอ้ย <laughs> ไหนมันจะมีใครมาตีผมอีกไหมเนี่ย ไหน มีเปล่า เฮ้ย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  เรียบร้อย โอเค เบคอนตัวนั้น นี่ไงตรงนี้ ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ แต่เราต้องทำให้เราเหมือนบอทนะครับทุกคน ต้องทำให้เราเหมือนบอท เอาไอ้นี่มาอีกแล้ว อะไร เอา what the fuck มา เอาบล็อกไม่ทัน โอ้โห 2 รุม 1ก็จะยากงี้หน่อย ผมต้องหัดถอยหลังอ่ะ แต่ให้ผมถอยหลังตลอดไม่ได้ เดี๋ยวแบบว่ามันจะไม่เหมือนบอทนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าผมแบบถอยหลังแล้วก็สู้เนี่ย คือผมจะฆ่าได้ โอเคครับทุกคน ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าจะหาศัตรูวันนี้อ่ะ ถ้าเกิดจะหาคนมาตีผมวันนี้หาเยอะได้ ผมหาได้แน่นอน แต่ว่าคือเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ก็เลยหาแค่นี้ก่อน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมก็จะทำ part ต่อไปนะ ถ้าเกิดแบบว่าคนดูเยอะนะครับทุกคน ก็แบบว่าจะมี part แบบ part ดีโอ part โจทาโร่ภาค4 part โจสุเกะ part โจรุโน่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ